สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarInsights แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่รถหรูระดับโลก และเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถสปอร์ตในตำนานจากเยอรมนีที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดกับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานระหว่างพลังความหรูหราและความแม่นยำในทุกการขับขี่อย่างสมบูรณ์แบบ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์คลาสสิกที่ทั่วโลกรู้จักแต่มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่พร้อมกันชนที่ออกแบบให้เพิ่มแรงกดอากาศได้ดีขึ้น เส้นสายตัวถังโค้งมนแต่เฉียบคมให้ความรู้สึกสปอร์ตทุกมุมมอง ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้นยาวต่อเนื่องและท่อไอเสียคู่ที่เน้นสมรรถนะความแรงในทุกจังหวะ ภายในห้องโดยสารของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ทั้งหรูหราและล้ำยุค วัสดุทุกส่วนเลือกใช้หนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์พรีเมียม การจัดวางคอนโซลกลางเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่รองรับระบบ Porsche Communication Management พี ซี เอ็ม ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ พร้อมระบบเสียงจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางราวกับอยู่ในคอนเสิร์ต ขุมพลังของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรทวินเทอร์โบ หก สูบนอนให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สามจุดหก วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบอัจฉริยะช่วยให้ยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพอากาศและทุกพื้นถนน นอกจากนี้ Porsche ยังได้พัฒนาช่วงล่างใหม่ให้ตอบสนองได้ไวและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension สามารถปรับระดับความแข็งได้ตามโหมดการขับขี่ที่เลือก ไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Sport หรือ Sport Plus ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกให้การหยุดที่มั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยเพิ่มความแม่นยำและลดแรงเมื่อขับในเมือง ในด้านเทคโนโลยี Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถสะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับการลื่นไถลและระบบควบคุมแรงบิดแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้รถทรงตัวดีในทุกโค้ง สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือเทคโนโลยี Porsche Connect ที่เชื่อมต่อรถเข้ากับสมาร์ทโฟนได้แบบเรียลไทม์ คุณสามารถตรวจสอบสถานะของรถอุณหภูมิและตำแหน่งได้จากแอปพลิเคชัน อีกทั้งยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ทำให้รถคงความทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ดีไซน์ภายนอกของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ เอส สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกหลากหลายสีตั้งแต่โทนสปอร์ตแบบ Racing Yellow จนถึงสีใหม่อย่าง Arctic Grey และ Ruby Star Neo ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตและโดดเด่นบนท้องถนน ท่อไอเสียสแตนเลสขัดเงาช่วยให้เสียงเครื่องยนต์ดุดันสะใจในทุกการเร่ง ภายในยังใส่ใจในรายละเอียดของผู้ขับทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งไฟฟ้าปรับได้ สิบแปด ทิศทางพร้อมระบบจดจำตำแหน่งระบบควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Zone และระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารที่ช่วยขจัดฝุ่นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ Porsche ยังเพิ่มระบบ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความหรูหราในทุกการเดินทาง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ S สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถสปอร์ตธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและสมรรถนะขั้นสูง ที่รวมความคลาสสิกของตำนานเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุค เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแรง ความหรูและความแตกต่างอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera สี่ S สองพันยี่สิบหก จากช่อง CarInsights ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวรถหรูรถสปอร์ตและยานยนต์รุ่นใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง CarInsights เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่สุดพิเศษจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า